สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะหลังจากที่หายไปหลายมื้อครับผมก็บ่สำบายเนาะครับเนาะพักรักษาตัวยาวๆเลยครับผม บ่แม่นซ่องบินบ่แม่นอีหยังทั้งสิ้นครับผมเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็มาอยู่กับเกมใหม่กันจักหน่อยโอ้โหเกมใหม่สำหรับผมแต่เก่าสำหรับผู้อื่นครับผมอยู่นำค่าย PG เฮาเหมือนเดิมครับผมมา จัดไปครับผม มาขยับเบ็ดก่อนเนาะก่อนอื่นมา เบ็ดทั่วใดดีวะ โอ้เบ็ดลอยนี่ละมาเปิดเทอร์โบจัดไปทุนพันหกเอา มาสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วโอ้โหแน่นอนวะ กดเทียเดียวครับผมเข้าโบนัสเสยวะฟุกอีหลีวะโอ้โห ของแท้ตัวนี้โอ้ยมาสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะเพราะมีแฮง มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปก็แล้วกันโอ้โหมา โอ้สวยครับผมอือหือคูณแบบนี้เอายังมาอยู่ยังมาอยู่มาเรื่อยๆมีอีกบ่โอ้โห กำลังไหลกำลังไหลกำลังไหลเลยเอ้ยคูณหน่อยพูดหัวหน้า เบ็ดลอยเด้นี่เจ้าคือมาอือหือ มา เอ้ยนี่แค่เริ่มต้นครับผมนี่แค่เริ่มต้นเอออย่าฟ้าวหัวร้อนเนาะเออ โอ้ยเสียงก็ยังบ่ค่อยดีเท่าใดเลยอือหือเอามา พันสองโอ้ยังได้อยู่เอาคูณมาหนักหนักจัดเต็มเต็มอือหือคูณยี่สิบแปดเข้าไปแล้วครับผมดอกนี้พันห้าไป เอาเจมาดอกนี้เต็มนาโอ้โหแปดพันเก้าร้อยหกสิบสุดยอดครับผมโอ้โห รางวัลก้อนโตไปแล้วโอ้โหซูเปอร์เมกาตุเลียวโอ้โหแปดพัน เก้าร้อยหกสิบบาท หมออยากเลือกวะโอ้โหแต่ว่ามันยังบ่ฮอดมันยังบ่ฮอดเอาคักคักเอาคักคักอือหือมาเหลือเทียสุดท้ายครับผมจัดไป ขอนักนักได้บ่เอา โอ้ยเบาเกินหัวหน้าเทียสุดท้ายก็ส่งไทยน้อยก็บ่ได้เนาะเจ้าก็โอ้ยได้ไปสองหมื่นเจ็ดร้อย สองหมื่นเอ้ยบ่แม่นหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยครับผมโอ้โห มีแปลกเล็กน้อยเนาะ เอา อืมโอ้ย ยังไออยู่ครับผมยังไออยู่เอาไปไปต่อกันเลยครับผมลุยลุยลุยจังหวะนี้อย่าไปรออย่าไปรอเนาะเอ้ยเขาบอกเคยรอหรอกเออกำลังมากำลังมาอย่าหยุดอย่าหยุดยังครับผมเออมาหนักหนักจัดเต็มเต็มเอ้ยเบาไปหัวหน้าเบาไปเบาไปหัวหน้าโอ้โหรางวัลก้อนโตอีกแล้วดอกนี่สองพันเบาเบาไปครับผมก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เด้นี่เกมใหม่ก็โอ้ยบทธรรมดาคือกันวะเอา เอามันเป็นโตคุดแปลกๆแต่ก็ได้อยู่เด้เอาเจ้าเอาทำดินทำหัวไป มาคิ้วมาอีกดอกนี้สวยงาม โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอด very good very good โอ้โหดอกนี้หมื่นสามครับผมโอ้โหซุปเปอร์แน่นอนผมว่านี่บ่แม่นซุปเปอร์ขาไก่เด้นี่โอ้โห หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดราสุดแตกไปสามหมื่นแล้วพี่น้องโอ้โห ทุนพันหกเดียวนี่โอ้ของแท้อีหลีวะเอาอีกจักหน่อยเอาเข้าโบนัสอีกเอาสวยงามครับผมพอได้ไหลพอได้ไหลอยู่เอา มาพอได้ลุ่นต่ออยู่แบบนี้ผมว่าเนี่ยเอาจัดไปครับผมจัดไปจัดไป เอ้ยมาเบาไปเบาไปหัวหน้ารอตู่คุณกูขึ้นก่อนเดี๋ยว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 เจอกันไว้รุ่นโรอยู่ใสโอ้ยโรบ่มาวะโอ้ยพลาดเลยวะ เอาไปก่อนใจเย็นๆครับผม วอร์มเครื่องวอร์มเครื่องโอ้โห คือเกลือแท้รอบนี้เอามา เอาเนี้ยหัวหน้าเอาเนี้ยโอ้ยบ่เอาเลยวะ อีหยังวะ เออ เอาเว้าอีกแล้ว โอ้ยเว้าอีกแล้ว โอ้ยเว้าภาษาหยังวะเออมา มีตัวไปต่อบ่เคมาสวยงามดอกนี้เออสวยสวยสวยเอาได้บักมีดไป โอ้โหรางวัลก้อนโตครับผม สุดยอดสุดยอดโอ้โห ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับผมโอ้โหก็ถือว่า เอาเรื่องเอาเรื่องยังบ่เบิดยังบ่เบิดเชียร์สุดท้ายว่าจังไดเออมา อีกแน่โอ้โหรางวัลก้อนโตอีกแล้วสุดยอดไปเลยครับผมสามพันครับผมบังนี้โอ้โหล่าสุดแตกไปสี่พันครับผมทุนพันเดียวเดี๋ยวนี้โอ้โหเกินไปหัวหน้าเกินไปหัวหน้ายังมาอยู่ยังมาอยู่เจได้บ่โอ้โหบ่ได้เจวะ โอ้ยเอา ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะได้ขนาดนี้เนาะโอ้โห เอาเก้าพัน เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับผมโอ้โหก็ถือว่า สุดยอดสุดยอดเนาะเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอละล่ะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซานแนวน้ำเด้อครับเด้อมือนี่ก็เสาเสาที่แปลว่าพอครับผมแตกแล้วก็แยกง่ายบ้านไผบ้านมันเนาะครับเนาะอย่าสู่เรียนต่อเลยมันสิสูบคืนเบิดเอาการพนันก็เป็นสิ่งที่บ่ดีบ่แนะนำให้ทำตามเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับเอาซ้ำนี่ก็พอละละไปละวัยรุ่นโอ้ยวัยรุ่นสายปั่นนะครับเนาะ